สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ รวมสำนวนที่ฝรั่งใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ มีทั้งสำนวนแล้วก็ประโยค รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ประโยคค่ะ Break a leg. Break a leg. โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ
Got a minute? Got a minute? มีเวลาไหม พอจะมีเวลาไหม Up in the air. Up in the air. ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย Snowed under. Snowed under. งานเยอะมาก Go places. Go places. กำลังไปได้ดีเลย กำลังรุ่งเลย Cut class. Cut class. โดดเรียน You'll be sorry. You'll be sorry. แล้วแกจะเสียใจ I'm sick of it. I'm sick of it. โคตรเบื่อเลย เบื่อมากๆ Bear in mind. Bear in mind. จำไว้นะ จำใส่ใจแกไว้นะ I'm broke. I'm broke. ฉันถังแตก ฉันไม่มีเงิน On the shelf. On the shelf. ขึ้นคาน Do your best. Do your best. ทำให้ดีที่สุดนะ I'm trying my best. I'm trying my best. ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด I trust you. I trust you. ฉันเชื่อเธอ You deserve it. You deserve it. คุณคู่ควรกับมัน Don't take it out on me. Don't take it out on me. อย่ามาโทษฉัน อย่ามาลงที่ฉัน When did it happen? When did it happen? มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Watch your head. Watch your head. ระวังหัวนะ Stop bugging me. Stop bugging me. หยุดกวนฉันสักที Let's eat out. Let's eat out. ไปหาอะไรกินกัน ไปข้างนอกกัน ไปหาอะไรกินข้างนอกกัน Whatever you like. Whatever you like. อะไรก็ได้ตามใจ Enjoy your meal. Enjoy your meal. ทานให้อร่อยนะ Come on in. Come on in. เข้ามาก่อนสิ Don't be shy. Don't be shy. อย่าอายเลย ไม่ต้องอาย It's my treat. It's my treat. ฉันเลี้ยงเอง โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะ ทั้ง ยี่สิบห้า สำนวน ยี่สิบห้า ประโยคนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่ใครที่ยังไม่ได้กดนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า แล้วก็อย่าลืมไปกด like กด follow ที่เพจนะคะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า เอ บี ซี นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.